สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้ะ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสจ้ะท่านผู้ชม ท้องฟ้าแจ่มใสเนาะ มื้อนี้ป้าโยเนาะจ้ะก็มาอยู่ที่โคราชนะจ๊ะ เป็นที่เรียบร้อยเนาะ วันนี้ป้าโยก็จะพาท่านผู้ชมเนาะมาพบกับสูตรคำนวณแนวทางนะจ๊ะ คนเมืองตากเนาะ วันนี้ข้ามโขงนะจ๊ะ ข้ามโขงไปเพื่อนบ้านนะจ๊ะท่านผู้ชม ไปเพื่อนบ้าน ไปเที่ยวฝั่งลาวนะจ๊ะ ไปกินตำลาวนะจ๊ะ กับสูตรคำนวณของคนเมืองตากเนาะจ๊ะท่านผู้ชม สำหรับมื้อนี้เนาะ ก็มาพบกับบรรยากาศนะจ๊ะ ที่บ้านโคราชนะจ๊ะท่านผู้ชม ที่บ้านโคราชเนาะ ท้องฟ้าแจ่มใสเนาะ หลังจากที่วันจันทร์ที่ผ่านมานะจ๊ะท่านผู้ชม ก็ยังอยู่กันที่จังหวัดสุรินทร์นะจ๊ะ ที่ศาลหลักกิโลเนาะ มื้อนี้ป้าโยก็มาที่โคราชนะจ๊ะท่านผู้ชม ก็พาท่านผู้ชมเนาะมาพบกับสูตรคำนวณนะจ๊ะ เพื่อนบ้านของคนเมืองตากนะจ๊ะ เดี๋ยวไปหาคุณลุงไก่คนเมืองตากกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ ลุงไก่ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ พบกับสูตรคำนวณคนเมืองตากนะครับ ก็พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์พุธศุกร์เนาะครับเนาะ มีนัดอีกแล้วนะครับ สปป.ลาวนะครับ วันนี้เที่ยวลาวเนาะ กินตำลาวนะครับ โอ้ อากาศก็ร้อนเนาะ
ค่ะ
สูตรคำนวณแนวทางคนเมืองตากเนาะ วันนี้วันที่ 28 พฤษภา 68 นะครับ ก็เหมือนเคยนะครับเนาะ ชุดวินนะครับ ลุงไก่จะเน้นไปที่ชุดวินนะครับ ไม่ได้เน้นตัวเจาะเนาะ ส่วนตัวเจาะลุงไก่ก็เจาะให้สองหางนะครับ สามตัวลุงไก่จับให้สองหาง สองคู่สองชุดนะครับ ตัวหลักเด่นรูดวิ่งครับ ฟันเม็ดเดียวตัวเดียวแข็งๆ เนาะครับเนาะ วันนี้เด่น 9 รูด 9 วิ่ง 9 นะครับ สปป.ลาวนะครับ ข้ามโขงตำลาวนะครับ ตำคักๆ นะครับวันนี้
FC จดไปพร้อมกันกับลุงไก่เลยนะคะ
ครับ ก็ตัวหลักเด่นรูดวิ่งครับ ฟันเม็ดเดียวตัวเดียวนะครับ เด่น 9 รูด 9 วิ่ง 9
ค่ะ
รอง 8 ครับ รอง 8 วันนี้
ค่ะ
ชุดวินวันนี้มีหกตัวนะครับ มี 7 9 4 2 8 1 นะครับ 7 9 4 2 8 1 สำหรับชุดวินนะครับ ลุงไก่ให้ไว้หกตัวเนาะ
ค่ะ
ครับ แล้วก็ลุงไก่ก็ จับให้นะครับ
ค่ะ
สองหางสองคู่สองชุดนะครับ
ค่ะ
สามตัวนะครับ จะมี794 79 74 94นะครับ อีกหางนะครับ281 28 21 81นะครับ
ค่ะ
ครับก็ถ้า FC ท่านใดไม่ชอบเนาะที่ลุงไก่จับคู่ให้เนาะก็มาจับคู่ใหม่ภายในชุดวินนะครับ ที่ลุงไก่ให้ไว้นะครับ794 281นะครับ
ค่ะ
มาจับใหม่ครับ
จากที่ลุงไก่จับให้ทั้งหมด 6 คู่เนาะ
จับคร่าวๆนะครับลุงไก่จับไว้ให้คร่าวๆเนาะ
ค่ะ จับในชุดที่ลุงไก่ชอบเนาะก็ทั้งหมด6คู่นะจ๊ะท่านผู้ชม
แล้วลุงไก่ก็จะ ชอบเนาะจะตัดไม่ได้ตัดนะครับ คือว่าชอบ ส่วนตัวนะครับ
ค่ะ
ก็จะเหลืออยู่3หาง3คู่3ชุดนะครับ
ค่ะ เป็นชุดชอบส่วนตัวเนาะชุดวงกลมสีแดง
ครับ FC ท่านใด จะเอาชุดเต็มก็ได้นะครับเนาะถ้า ชุดเต็มจะได้ทั้งหมด15คู่15ชุดนะครับ
ค่ะ
ภายในชุดวินนะครับ
ค่ะ
ลุงไก่จับคร่าวๆเนาะแล้วก็แยกออกมาครับที่ชอบส่วนตัวเนาะจะเหลืออยู่3หาง3คู่ 3ชุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ชอบหมด
เด๋ยว
ชอีบหมดทุกตัว
ครับ
แต่ว่าชอบน้อยชอบมาก <laughs> ค่ะ
ชอบมากชอบน้อยครับเดี๋ยวลุงไก่จะให้ดูนะครับ
ค่ะ
นี่นะครับสปป.ลาวนะครับ หรือ
ค่ะ
ลาวพัฒนาเนาะสั้นๆลาวนะครับ
ค่ะ
สูตรคำนวณแนวทางคนเมืองตากนะครับ วันนี้วันที่
ค่ะ
28 พฤษภาคม 68 นะครับ ชุดวินครับ ลุงไก่จะเน้น ไปที่ชุดวินนะครับ ไม่เน้นตัวเจาะเนาะ
ค่ะ
ส่วนตัวเจาะลุงไก่ก็จะเจาะให้นะครับ จับให้เนาะ บางครั้งที่ลุงไก่จับให้ก็อาจจะจับผิดจับถูกหรือ จับ พลาดนะครับเนาะ
ค่ะ
ก็ให้ FC มาจับใหม่ก็ได้ภายในชุดวิน 6 ตัวที่ลุงไก่ให้ไว้นะครับ
ค่ะ
หรือ ท่านใดจะเอาที่ลุงไก่จับให้ก็ได้เนาะ
ค่ะ
บางครั้งก็ จับเข้านะครับ <laughs> บางครั้งก็จับผิดเนาะ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าถ้าใครอยาก แบบ
ครับ ใครชอบแบบไหนนะครับ
เองนี่
ใครชอบแบบไหนก็ จับเอานะครับเนาะ
ค่ะ อยู่ในชุดวินนะคะขอให้อยู่ในชุดวินค่ะ
ครับ อยากถูก2ตัว3ตัว4ตัวนะครับ อยู่ที่ชุดวินนะครับ
ค่ะ
ตัวหลักเด่นลูกวิ่งฟันเม็ดเดียวนะครับ ตัวเดียวแข็งๆเนาะเด่น9รุด9วิ่ง9ลอง8นะครับ
ค่ะ
สำหรับตัวรูดวิ่งนี้ ไม่ค่อยพลาดนะครับ
ค่ะ
ไม่มาหลักก็มาลองไม่ ลองไม่มาก็มาหลักนะครับ
ค่ะ
หรืออาจจะมาพร้อมกันก็ได้
ค่ะ
มาทั้งหลักและก็ลองนะครับ
ค่ะ
ที่ลุงไก่วงกลมไว้ลุงไก่ไม่ได้เน้นเนาะแต่ลุงไก่ชอบส่วนตัวนะครับ นี่ก็ชอบเหมือนกันที่ไม่ได้วงก็ชอบแต่ชอบน้อยกว่านะตัวนี้ชอบมากกว่า
ค่ะ
อ่ะแคปไว้ครับแคปไว้
ค่ะ
เป็นแนวทางนะครับสูตรคำนวณเล็กๆน้อยๆนะครับ
ค่ะ
ที่ คนเมืองตากเนาะลุงไก่นะครับ
ค่ะ
เพจคนเมืองตากเฟซคนเมืองตากแอปแดงลุงไก่ Channel นะครับ
ค่ะ ก็ฝากกดติดตามลุงไก่ด้วยนะคะท่านผู้ชม
ครับ กับสำหรับคลิปนี้เนาะ ก็ขอจบแค่นี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ลุงไก่ Channel คนเมืองตากนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือกำลังใจครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับรับชมเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเด้อ
ค่ะ ค่ะ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะท่านผู้ชม
ครับ